ไม่รู้นะ
ถ่ายแล้วนะ
หายแล้วเหรอ
ถ่ายวิวไงแบบ
ไปทางไหนอะ
บออุ้ยตรงไปเลยก็ได้
ตรงเลยเหรอ
เชฟเปรี้ยวตามมา กำลังถ่ายวิดีโอแล้วนี่ แฟบแฟบแฟบ ไม่เห็นหน้าเราค่ะ เพราะว่ากล้องหลัง
ไม่แต่ก็
เอาดูดิ
ไม่เอาไม่ถ่าย
ไม่รู้เป็นไงนะ
ถ่ายก็มา
อันนี้ริมโขงค่ะเชียงคาน
อะไรคือเป็นของ
นี่ไง
หิวอะแก
มีคนมาแอบถ่ายห้องแบบนี้
โอ้ยแมวตายแล้ว
ไหนอะ
แมวดำ แมวดำโอ้แมวเต็มเลย
ไหนอะ
ไปเรื่อยๆค่ะ
จะเอ๋
เจอแล้วโอ้
สวยไหมอ่ะ
สวยอยู่แต่อ้วน ค่อยถ่ายเอาถ่ายไหม
เต็ง
เต็งบ้อง เต็งบ้องอะไรกูยังไม่พร้อมโอ้ย
<laughs> ถ่ายวิดีโอ
เดี๋ยวเพิ่งถ่ายเองสวยดูดิเสียงอะไรบ้างไม่รู้
สวย
โอ้ยกระเป๋าจะหลุดแล้ว
เต็ง
แต่กระเป๋าจะหลุดเต็งพอง
<laughs>
มึงคลิปนี้กูไม่เอานะ
เต็ง อุ๊ย
Sorry sorry
เปรี้ยวไหนล่ะ
ไหน
ออกจะสวย นี่ดอกไม้
โอ้โห
ห้องเลย
เต็งพอง จ่อ เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่สวยๆอันนี้รูปออกเลยสิ
เหรอ
มันไม่เห็น
อ๋อย เขาบอกว่าไม่สวย อ๋อ อันบอกอันไม่สวยแต่PLOYสวย
ฉุยสมฉุย
ก็โอเคดีนะ เราจะไม่ลบค่ะ เราจะเก็บ
ถ้าความจำพอก็เก็บเลยเดี๋ยวจะตัดต่อให้
นี่ริมโขงริมโขง
ก็คงเห็นหรอมั้งคุณสั่งขนาดนั้น
ตรงหน้าค่ะ เอาเห็นแน่นอนจ้ะ
กล้องหน้าเห็นไหม ถ่ายคนสวยสิคะ
นี่ไงคะคนสวย
ค่าขับรถให้อย่าลืมให้รางวัลด้วย <laughs> อย่าลืมให้รางวัลเด้อ
ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
อย่าลืมให้รางวัล
จุ๊บก่อน จุ๊บเลยเหรอ
ใช่ไหม
ขออีกรอบ ไปแล้ว